โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ผมก็จะมา สอนสร้างปืนใหญ่นะใน Minecraft นะครับ ก็ วิธีสร้างปืนใหญ่ก็ง่ายๆเลยนะให้สร้างตามผมนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะครับ ว่าปืนใหญ่มันทำยังไง อันนี้ผมก็สร้างไว้นะ ผมยิงเล่นนะ ยิงไป ตุ้มติดเบนล็อกครับอือหือ ถามว่าทำไมตรงนี้มันไม่ระเบิดนะ ถ้า ที เอ็น ที มันมีน้ำมันจะไม่ระเบิดนะ ถ้า ที เอ็น ที มันมีน้ำมันจะไม่ระเบิดข้างล่างนะ แต่มันจะระเบิดเฉยๆ ระเบิดแบบไม่รู้เรื่องนะแบบระเบิดไม่เป็นรู อ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างนะ ใช้ obsidian หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณจะสะดวกสบายนะฮะ อันนี้ก็วางไว้ห้าบล็อกนะ วางค้างค้าง หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้านะ อันนี้ก็วางหนึ่งสองสามสี่สี่บล็อกนะข้างๆนี่ก็หนึ่ง สองสามแล้วก็สี่นะฮะ ตรงนี้เว้นไว้ช่องหนึ่งนะแล้วก็วางหนึ่งสองสามนะฮะ แล้วก็หนึ่งสองสามนะฮะ แล้วก็วางน้ำนะฮะ แล้วก็วาง ที เอ็น ที ปึ๊บโอเคแล้วก็ จุดไปเลยนะฮะ ตุ่ม เห็นไหมครับปืนใหญ่จริงๆครับดูสิครับเป็นบ่อเลยนะเป็นหลุมเป็นบ่อเลย เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบก็ได้ถ้าไม่เชื่อนะอันนี้เป็น สิ่งกากๆที่ผมทำไว้นะฮะ ว้ายว้ายว้าย เออก็จุดไปเลยนะฮะ ว้ายว้ายว้ายพลาดหืม ถ้าเราพลาดแม้แต่นิดเดียวบางทีมันอาจจะ มันอาจจะด้อยเลยนะฮะ ถ้าเป็นภาคแบบ Survival ก็เสีย ที เอ็น ที เปล่าๆนะฮะ จุดไปเลยนะฮะ จุดไปยิงตุ้มพัวเลยนะฮะ นี่ก็อุดไป ถ้าคุณจุดข้างหน้าก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ฟู ว้าย มันก็จะยิงไปข้างหลังนะฮะ ซึ่งมันก็เป็น ปืนใหญ่ที่ดีเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมทำไปมั่วๆนะฮะก็ได้ เอามายิงเล่นใน Survival ก็ได้นะฮะ หรือจะสร้างในมินิเกมบนคอมก็ได้นะครับ อ่ะ เฮ้ย อ๋อ ถึงว่ามันไม่ระเบิด ตรงนี้มันมี ฮึบหมอวางไม่ได้ครับ วายวาย เออ ก็คลิปหน้าเป็นแก๊งสตาร์เวกัสนะนี่กำลังโหลดอยู่ นี่นะครับแก๊งสตาร์เวกัสเพิ่งได้แค่สามเปอร์เซ็นต์เองนะฮะ ว้ายว้ายว้ายพลาดพลาดพลาดอือหืออือหือ อือหือ วาย วาย ผมลองนานๆดิ ถ้ายิ่งเร็วมันก็ยิ่งยิงไกลนะฮะ สร้างใน Survival บนคอมก็ได้นะ มีเกม Survival ไกลสุดก็ได้แค่นี้นะฮะ ทำไมสเกลมันไม่วะ ทำไมวะ เอ๊ะตอนเช้าเหรอ อ้าวตอนเช้าเหรอ มีลาวาก็ อืม วิธีสร้างก็น่าจะมีนะฮะ ถ้าสร้างเป็นพลุผมก็ลืมไปแล้วนะ เดี๋ยวลองสร้างดูนะ วิธีสร้างนะคะผมก็ไปดูของพี่อะไรมาว่า จำชื่อไม่ได้แล้ว อ๋อ ซีลอสเกมเมอร์นะฮะ จริงๆพี่เขาเป็นในนั่นนะฮะ เป็นแบบ อะไรอ่ะ ปืนใหญ่ธนูนะฮะ แต่ผมสร้างไม่ได้นะฮะ ผมจะเอามาสร้างเล่นอยู่ สร้างไม่ได้นะฮะ ไม่รู้เป็นอะไร พี่เขาบอกให้วาง ที เอ็น ที เนี่ย พี่เขาบอกให้วาง ที เอ็น ที ไว้ ผมจะลองวางดูนะ ผมสร้างแตกต่างจากพี่เขามากเลย เพราะพี่เขาจะมีตรงกลางแค่เดียว ที่เขาบอกให้จุดข้างล่าง นี่ผมลองทำพูดู มันก็จะยิงตุ้มระเบิดข้างบนนะฮะ นั่นก็คือพลุของผม ว้าย ผมจะขอบอกนะพลุต้องสร้างตรงที่เป็นเบสล็อกหมดเลยนะอย่างนี้ ตรงนี้ต้องวางเป็นห้าถึงจะได้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สอง สาม สี่ ไม่รู้คลิปกระตุกหรือเปล่า เพราะว่าเล่น เล่นแล้วมันกระตุกชิบหายเลยนะฮะ ลื่นบ้างกระตุกบ้างนะฮะ อืม เออ ที่ผมวางตรงกลางไว้แล้วก็ เทน้ำไป ที่เขาบอกให้ยิงลูกธนูนะฮะ ผมก็ลองยิงตามพี่เขาดูนะ ลองสร้างเหมือนพี่เขาดูนะฮะ ว่าจะได้หรือเปล่าคราวนี้ หรือผมทำผิดวะ เนี่ย พอจุดปุ๊บลูกธนูมันก็ไปเก็บตกอยู่ตรงเนี้ย ทำไมอ่ะ ผมยังงงอยู่เลย เดี๋ยวลองทำน้ำให้มันเท่าๆกันดิ มันจะได้ไม่ไหล ผมจะลองทำดูนะ ตามที่เขาบอก ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เห็นพี่เขาทำได้แต่คนละภาคกับผมนะฮะ ที่ผมเล่นมาเป็นภาค ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ ยิง หัว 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 แล้วก็ลงมา เอ้า ธนูหายว่ะ ว้าย อื้อหือกำแล้ว อู้ <laughs> ไอ้สเก เป็นไงไอ้สเก มันฉลาดมาไฟกันเปล่า ก็คลิปนี้อาจจะนานนะฮะ เพราะผมต้องทดลองดูนะฮะ อ่านี่ไงนี่ไง มันตกแล้วลูกธนูอ่ะ มันตกก็แค่นิดเดียวเองอ่ะ ที่เหลือมันปักไว้หมดเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยมันก็ออกมาเป็นบางอันนะ โอเค ช่างแม่งเหอะ ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ผมในช่อง King the Gamer ที วี นะฮะ ก็อยากจะเปลี่ยนชื่อ channel นะ แต่ว่าไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงดี อ่ะลืมบอกอีกอย่างนะฮะ คือว่า Netherrack เนี่ย เวลาจุดใช่ไหม กลางฝนปกติ ไฟจะดับนะฮะ เดี๋ยวจุดให้ดู เห็นไหมมันจะดับ แต่พอจุดบน Netherrack ครับ ดูสิครับ มันไม่ดับครับ โอ้โห โคตรเทพ ก็ Netherrack มันติดไฟนานนะฮะ แล้วเรื่องนี้นะ หลายคนอาจรู้แล้วนะ คือเวลาเราเอาไฟแช็กเนี่ย ไปจุดกับ ตัวอะไรก็ได้ที่มันมีเนื้อนะฮะ ที่มัน เนื้อได้กินเนื้อได้นะ โอ้ย เดี๋ยวฆ่าวัวแม่งเลย โอเค ผมจะทำการสังหารวัวในนี้นะฮะ ฟังแล้วดูเหมือนโหดนะฮะ ผมจะสังหารวัวในนี้เลยนะฮะ แต่ไม่ใช่วัวตัวนั้นหรอกวัวตัวอื่นที่ผมจะเสกนะ ในไข่ของวัวนะฮะ ไม่ใช่ไข่ลงกระจูนะ โอเค จุดไปอย่างนี้ โอเค แล้วก็เอาไข่วัวมา นี่ไข่ในซีนนี้แหละ อ่ะ นะมันก็จะได้เนื้อย่างมานะฮะ เอ๊ะไม่เห็นได้เนื้อย่าง อ๋อก็ ผมจะ ไม่ให้ดูนะฮะ เพราะว่ามันทำไม่ได้นะฮะ มันต้องทำตอนฝนหยุดตกนะฮะ แล้วทำไมมันไม่ได้เนื้อย่างอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ ผมจะมาบอกนะฮะว่า ถ้าเกิดมันเออ ถ้าเราจุดไฟใส่วัวเนี่ย แล้ววัวมันติดไฟนะมันพอตายปุ๊บมันจะได้เนื้อย่างนะ หลายคนอาจรู้แล้วหลายคนอาจไม่รู้นะคนเล่นมาครับใหม่ๆจะไม่รู้นะฮะ แต่ผมก็เล่นได้นานแล้วนะ เล่นหลายปีแล้วด้วยซ้ำ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe Like แล้วก็ Shared ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย โทษโทษกดผิดกดผิดไปกดปิดเครื่องฮะโอ้ยกำ เมื่อกี้เผลอกดปิดเครื่องโอ้ย